ยังแฝงได้แค่เวลานี้ยังมีได้ฮะ
ได้อีกสักครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ได้เดี๋ยวเราทำไอ้ไข่ลูกเขยเดี๋ยวง่ายกว่าไข่ไม่รู้เลย
เอาอะไรอ่ะพี่
เอาไข่ นายไปอ้อมตรงไหนได้ปะ
โอ้โหไม่ชอบ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่รู้ได้ไงมันอยู่ตรงเนี้ย
มันจะอยู่เป็นมุมของมัน จ้าบเลย ไข่แดงด้วยผมได้แล้ว3 ใบ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำเลี้ยงคนงานทั้งราวเลยมันจะออกไข่ตามมุมของมันเวลาตัวไหนมันออกที่ไหนแล้วมันก็จะกลับมาออกของมันต่อไปอ้าวนี่อีก3 ใบเนี่ยอันนี้เพิ่งออกเพราะว่ายังอุ่นๆอยู่เลย นะอันนี้อุ่นๆมากเลยนะอุ่น
อ๋อเมื่อกี้เหรอ
ออกไปกี้เองอุ่นๆวันหนึ่งเขาเก็บแค่ได้แค่เช้ามืดเขาจะมาเก็บวันหนึ่งแค่ 3,000 กว่าฟองเองนะแต่วันนี้ที่หลงเหลืออาจจะบางตัวที่ตอนเช้ามืดไม่ได้ออกเขามาออกตอนนี้เพราะสังเกตจากว่าไข่มันยังอุ่นๆอยู่เลยโอเคเดี๋ยวผมจะกลับไปทำอาหาร สวัสดีครับ ผมจะนำไข่ที่ไปลักจากในฟาร์มมาทำเมนูในวันนี้สำหรับเมนูวันนี้ของผมก็เป็นเมนูง่ายๆครับผมไข่ลูกเขยไข่ลูกเขยเนี่ยทุกคนไม่อยากจะทำหรอกเพราะว่ามันเสียเวลาในการทำซอสของไข่ลูกเขยซอสไข่ลูกเขยมันเสียเวลาต้องมีน้ำมะขามเปียกน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวโอ้ยเรื่องเยอะแต่สำหรับเมนูวันนี้ไข่ลูกเขยเนี่ยง่ายมากทำกี่ครั้งกี่ครั้งก็อร่อยอร่อยคำไหนก็คือคำนั้นเลยทำ10 ครั้งก็รสชาติเหมือนเดิมไม่ต้องห่วงส่วนผสมของผมง่ายๆของไข่ลูกเขยวันนี้ก็มีหอมเจียวพริกแห้งทอดตกแต่งด้วยผักชีไข่เป็ดที่ผมไปลักมาอันนี้แค่มาทอดเฉยๆสำหรับน้ำจิ้มเนี่ยง่ายมากเลยครับวันนี้ผมใช้น้ำจิ้มไก่ตาพันท้ายนรสิงห์ ผสมกับน้ำจิ้มซอสบ๊วยเจียครับตาพันท้ายนรสิงห์แล้วก็รู้ว่าจะอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวลองชิมดูได้ครับผม ไม่เสียเวลาซอสครับผมก่อนอื่นผมก็ตั้งน้ำมันทอดไข่ก่อนครับผมไข่อันนี้ผมต้มมาประมาณ7 นาทีครับเวลาต้มเนี่ยผมจะใส่เกลือลงไปแล้วก็เพื่อให้มันแกะง่ายต้มเสร็จแล้วเรานำมาแช่กับน้ำเย็นไว้เวลาปอกเนี่ยมันจะไม่ติดไข่ครับผม โอเคครับวันนี้จะทอดครับ อันนี้ว่าถ้าใช้น้ำมันใหม่เนี่ยสีไข่มันจะขึ้นช้าแต่ถ้าเกิดใช้น้ำมันเก่าที่ผ่านการทอดมาแล้วมันจะสวยมากเลยนะ อันนี้เรียบร้อยแล้วไข่
โอ้ทอดแป๊บเดียวเองอ่ะ
นะ อันนี้ปกติทำอาหารเช้าๆพอดีว่ามาทำช่วงบ่ายๆนี่มันก็ไม่คุ้นเคยกับมันต้องพยายามปรับตัวครับ อันนี้จะใช้ไข่เป็ดไข่ไก่ก็ได้แต่วันนี้ผมใช้ไข่เป็ดเพราะมาฟาร์มเป็ดจะไปใช้ไข่ไก่ก็คงไม่ใช่นะแต่เวลาทำอาหารเนี่ยต้องใจเย็นๆต้องมีสมาธิ อย่างผมมาที่นี่เวลาทำที่นี่เนี่ยมันจะให้ผมกลับตลอดเวลาเลยกลับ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 แต่ผมคุยกับมันไม่ได้ผมจะบอกว่างานผมยังไม่เสร็จแต่ว่างานเสร็จผมจะกลับใจเย็นๆผมไม่ใช่ผู้วิเศษที่จะคุยกับเป็ดไก่ อะไรได้หลายอย่างนะแต่มีเพื่อนผมเขาคุยเป็นนะแต่ว่าผมจะเชิญเข้ามาถ้าเขาว่างนะเชิญมาคุยกับเป็ดเลย โอเคอันนี้ผมทอดเรียบร้อยแล้วผมก็ตั้งพักทิ้งไว้ก่อนครับ ต่อไปผมก็จะทอดพริกแห้งพริกแห้งเนี่ยเวลาทอดห้ามใช้ไฟแรงเดี๋ยวมันจะไหม้เกรียมและขมต้องใช้ไฟอ่อนๆครับตอนนี้ว่าเราก็จะใส่ด้วยกระชอนเพราะว่าถ้าเราใส่ปรุงไปเลยเนี่ยเราจะเกิดมันกระทะร้อนเกินไปมันจะชอนไม่ทันมันจะไหม้นะ เนี่ยทอดนิดเดียว เวลาทอดสีให้มันได้นิดนึงก็พอ เพราะเผื่อสีมันละอุ ผมทอดประมาณ 90% สีอ่อนนิดนึงหลังจากแล้วมันจะละอุด้วยความร้อนมันก็จะสีเข้มธรรมชาติแต่เราทอดได้พอดีปุ๊บเดี๋ยวมันละอุกลายเป็นไหม้กลายเป็นขมต่อไปผมก็จะมาทอดหอมวิธีทอดหอมของผมจะให้หอมสวยหอมกรอบโดยการผมจะต้องสไลด์บางๆให้เท่าๆกัน มันจะได้สุกและกรอบทั่วๆกันถ้าสไลด์หนาบ้างบางบ้างเนี่ยมันจะสุกไม่ทั่วกันไอ้ส่วนที่บางมันจะกรอบแล้วก็ขมไปวิธีสไลด์ไม่ให้แสบตาของหอมนี่ครับวิธีไม่ให้แสบตาคือเราควรจะสไลด์ลักษณะเหมือนเลื่อยเลื่อยไปเรื่อยๆเราอย่าไปกระแทกลงไปตรงๆมันเหมือนกับขืนใจมันทำให้ไอหอมระเหยเนี่ยของมันจะเข้ามาในตาแล้วก็จะแสบตาอันนี้เป็นวิธีแรกวิธีที่2ให้เพื่อนสไลด์ให้หรือให้เพื่อนหั่นให้แล้วก็จะไม่แสบตาแต่ถ้าผมเลือกวิธีที่2ครับตอนนี้ผมก็จะทอดในน้ำมันค่อยๆทอดไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆแล้วก็เร่งไฟขึ้นมาเรื่อยๆครับ อันนี้ค่อยๆทอดครับ แต่ถ้าเราหั่นหรือสไลด์เท่าๆกันเนี่ยมันแห้งกรอบมันจะสุกพร้อมกันกรอบพร้อมกันถ้าเราสไลด์หนาบางหนาบ้างหนาบางบ้างเนี่ยมันก็จะสุกไม่เท่ากัน แต่หอมทอดที่ดีควรจะใช้เป็นหอมไทยเราไม่ควรจะใช้หอมแขกหอมพม่าที่ใหญ่ๆใหญ่ๆเนี่ยมันมีเนื้อของมันหนาเวลาเนื้อมันหนามันจะมีความชื้นเยอะทำให้มันทอดแล้วไม่ให้กรอบเวลาทอดกรอบเนี่ยเราก็สามารถเก็บไว้ได้นานโอเคอันนี้เริ่มกรอบแล้วครับ อันนี้เรียบร้อยครับผมอันนี้ผมทอดประมาณ 90% เดี๋ยวเผื่อละอุแล้วมันจะสีมันจะเข้มขึ้นนะ อันนี้เราสามารถทอดไว้เยอะๆเราให้มันแห้งให้มันคลายความร้อนแล้วเราสามารถเก็บไว้ในขวดโหลหรือฝาหรือกระป๋องอะไรที่ปิดฝาชนะมิดชิดเนี่ยมันจะได้กรอบนานอันนี้กรอบมากเลยครับโอเค ตอนนี้ขั้นตอนที่ทำซอสง่ายๆของผมอันนี้เดี๋ยวผมจะเอาน้ำมันออกก่อนครับ โอเค อันนี้ ซอสที่ทำง่ายๆไฟช้าๆไฟอ่อนๆอันนี้ผมก็จะใส่น้ำจิ้มไก่ลงไปครับ รสชาติของน้ำจิ้มไก่ของผมก็มีรสเปรี้ยวรสเผ็ดเค็มแล้วก็หวานเล็กน้อยแต่วันนี้ผมก็จะเพิ่มความหวานจากบ๊วยเจียครับวันนี้ผมก็ใช้บ๊วยเจียครับตาพันท้ายนรสิงห์ แต่ผสมลงไปครับ อันนี้ผสม 50% 50 ครึ่งๆเลยครับ 50-50 เลยครับ แล้วแค่คนเฉยๆ บ๊วยเจี๋ยเนี่ยใช้กับของคาวก็ได้ของหวานก็ได้เครื่องดื่มครับผมคลิปหน้าผมจะมาทำเครื่องดื่มที่มาจากบ๊วยเจี๋ยนี้ครับผมเป็นเครื่องดื่มบ๊วยเจี๋ยโซดานะครับอันนี้ ผมก็ทำซอสเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมทำกี่ครั้งกี่ครั้งรสชาติก็เหมือนเดิมอร่อยคำไหนคำนั้นครับผมต่อจากนั้นผมก็จะใส่ไข่ที่ผมทอดเตรียมไว้ตรงไปครับ ซอสเนี่ยจะได้เคลือบผิวไข่จะได้ดูลักษณะเงามันเงาดูน่าเพิ่มความน่ากินครับผมก็ได้เอานำซอสมาราดในไข่แล้วผมก็จะโรยด้วยหอมเจียวครับ แล้วพริกขี้หนูทอดครับพริกแห้งทอดครับ เมนูอร่อยคำไหนคำนั้นครับผมเมนูไข่ลูกเขยครับผม คลิปหน้าครัวปึงปังจะมีเมนูอะไรมาฝากอย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย